โอเคครับทุกคนกลับมาอยู่กับเอิร์ธนะครับ ช่อง LateSleeper นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนอะไรกันดีเอ่ยอ่าเป็นออกแนวแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมี quest หนึ่งเนาะเดี๋ยวผม insert ภาพมาให้นะครับ เป็น quest ไม่ใช่ quest สิ มันคือ challenge นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราใช้ soul ได้ถึง หนึ่ง ล้านนั่นเองนะครับผม ก็ตัวเนี้ยถือว่ามันเยอะพอสมควรเลย แต่เรามีวิธีที่จะทำให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยให้ทุกคนนะครับเดินหาทั่ว map เลยนะ หานักเวทครับ ดูสัญลักษณ์จากด้านขวาตรงนี้ พอเราหาเจอแล้วให้เราไปคุยเลยนะครับ กด D D อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ มันคือยาเพิ่มดวงวิญญาณครับผม ตรงเนี้ยเราใช้ทั้งหมด เจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาซื้อกันว่ามันใช้แล้วมันจะได้ดวงวิญญาณเท่าไหร่ อ่ะ ซื้อกดคลิกซ้าย หนึ่งอัน ชึบ ไหนดูซิ คือเราซื้อไป เจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ มาดูซิว่าใช้ได้เท่าไหร่ กดตรงนี้นะ เอาเมาส์สกอร์เรานะครับ กด Q อ่า ซื้อ เจ็ดร้อย ได้กลับคืนมา ห้าร้อย อันเนี้ยเข้าใจว่าเขาอะทำมาขายเพื่อที่ว่าสมมุติเพื่อนเรามีดวงวิญญาณไม่พอใช่ไหม เราก็ใช้ดวงวิญญาณของเราอะซื้อนะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้ แต่ในทางกลับกันเราก็สามารถใช้กับ challenge นี้ได้ด้วย มันคืออย่างนี้ อันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติเราซื้อนะครับ ปุ๊บหนึ่งอัน เราจ่ายไปเจ็ดร้อยถูกไหมครับ แล้วเราได้กลับคืนมาห้าร้อยใช่ไหมอ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนเมาส์เลื่อนแล้วกด Q ได้กลับมาห้าร้อยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราใช้จ่ายดวงวิญญาณไปเจ็ดร้อยเราได้คืนมาห้าร้อยลบกันเหลือสองร้อยนะครับ ถ้าก็เราจ่ายดวงวิญญาณจริงๆอ่ะแค่สองร้อยแต่เราสามารถทำให้เราได้ใช้ดวงวิญญาณไปทั้งหมดเจ็ดร้อยดวงวิญญาณ ปกติแล้วเราต้องใช้ดวงวิญญาณหนึ่งล้านครั้งเพื่อสำเร็จ challenge นี้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเราจ่ายสองร้อยเพื่อได้เจ็ดร้อยดังนั้นก็ลองคูณเข้าไปว่าเจ็ดร้อยโอ้โหกี่ครั้งวะเนี่ยพันครั้งใช่ไหม ก็ต้องปั๊มไปเนาะ <laughs> ก็แนะนำให้เพื่อนๆเล่นโหมดเอาชีวิตรอดร้อยวันนะครับ ก็ทำไปทำมาอย่างเงี้ยก็จะได้เร็วขึ้นเนาะไม่ต้องมานั่งหาจริงถึงหนึ่งล้านดวงวิญญาณ แต่เราหาแค่ประมาณ หารสามอ่ะ ก็ประมาณ สามแสน กว่าดวงวิญญาณก็ ครบ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เอาง่ายๆ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ challenge แล้วก็รับน้องหมูไปกันครบๆแล้วนะครับผม ผมก็ใกล้แล้วครับ อีกนิดนึง โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะเย็นนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณครับ